ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 ต้น
ຄືເຮືອນດິນນີ້ອີຫຼ້າຢາກໄດ້ແບບເປັນຊົງແບບໃດນ້ອງ?
ຊົງໂມເດີນ.
ໂມເດີນ. ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງແດງເພິ່ນສາກ່ອນ. ທາງນ້ອງສາວຫຼ້າເຮົາກະຍ້າຍງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສະແດງຄວາມດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າບ່າວພາມີກະໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເພິ່ນໄດ້ເສົາເຮືອນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ເພິ່ນມາອັນຍ້າຍງົວໄກອີ່ຫຼີຊັ້ນນີ້ເນາະ. ປາ ນ້ອງແດງ <laughs> ຍ້າຍງົວບໍ່ນາງ? ໂອ້ ໂດຍ ດຽວໄປໃກ້ໆກ່ອນ. <laughs> ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ງົວເຈົ້າຈັກໂຕນີ້ຫະນາງ?
ງົວເຮົາສອງໂຕ ງົວເຂົາແນ່.
ໃຊ່ອັນນີ້ບໍ່? ຄືໂຕນ້ອຍແທ້ງົວເຈົ້າຫະ. ໂຕນ້ອຍຄືເຈົ້າຂອງບໍ່? ມື້ໜຶ່ງໃຫ້ຍ້າຍຈັກຫຼັກຫະນ້ອງ?
ບາງເທື່ອກະໄດ້ສອງສາມຫຼັກແຫຼະ.
ສອງສາມຫຼັກ. ເຈົ້າໃຫ້ມັນກິນນ້ຳຢູ່ບໍ່?
ກິນ ກິນແລ້ວ.
ລ້ຽງແຕ່ຈັກປີແລ້ວລະນີ້ນະ?
ຕົ້ນ
ເອົ້າ ມັນເປັນຫຍັງໃສ່ກະໂຕມັນຄືເປັນແນວນີ້?
ມັນເປັນແນວນັ້ນ.
ເປັນແຕ່ກີ້ພຸ້ນບໍ່? ໂອ້ <laughs> ພຸ້ນກະງົວເຈົ້າບໍ່ລະ? ໂອ້ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຈັກໜ້ອຍເຮົາຈັ່ງໄປເບິ່ງເສົາ. ອັນນີ້ກໍງົວເຈົ້າບໍ່ລະ? ຄືງົວນີ້ນະ ສອງໂຕນະງົວເຈົ້າ ແຕ່ວ່າສອງໂຕນີ້ຫາເຈົ້າລ້ຽງໃຫ້ເພິ່ນບໍ່? ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຄືຈ່ອຍແທ້ນີ້ລະ. <laughs> ບໍ່ມີຫຍ້າ ຄືຈ່ອຍຄືເຈົ້າຂອງແທ້. <laughs> ເວົ້າຫຍອກນ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ແຮບຄືລ້ຽງເອົາລູກມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສອງໂຕຫາລ້ຽງເອົາລູກ ແລະອີກສອງໂຕນະເປັນງົວນ້ອງເພິ່ນ. ອາຊີບເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ລະມື້ກໍຍ້າຍຊິບໍ່ນາງ? ໂອ້ ຄືເຮົາມາເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມານຳນ້ອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນ້ອງເພິ່ນມາຍ້າຍງົວ ຜູ້ ເດີ່ນກໍກວ້າງເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນເດີ່ນນ້ອງແດງເນາະ ເດີ່ນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ກິນນ້ຳບໍ່ນີ້ຫັ້ນລະ? <laughs> ໃຄແນ່ມີນ້ຳເນາະນ້ອງເນາະ. ແຕ່ລະມື້ນ້ອງເພິ່ນວ່າລ້ຽງຍ້າຍປະມານສອງສາມຫຼັກເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນກໍຊິບໍ່ແພ້ຮອດງົວເລີຍນະ ເບິ່ງຊົງນີ້. <laughs> ຄືຫຍ້າຫຼາຍຢູ່ຊະນາງ?
ເພິ່ນບໍ່ມັກກິນ.
ເພິ່ນເລືອກບໍ່ຫຍ້ານີ້? <laughs> ที่ว่าน้องเพิ่นย้ายเรียบร้อยเนาะพี่น้องอีหล่าไผมาหาเจ้ากินนี่
บ่เตียง
โอ้บ่าวเตียงบ่ล่ะ
โดย
โอ้คือว่าเพิ่นนำข่าวดีหยังน้อมาให้น้องแดงนี่
เสา
โอ้เพิ่นเอาเสามาให้บ่น้อง
โดย
โอ้น้องแดงได้เสาเลยดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์เจ้าบ่
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ได้บอกบ่เพิ่นจึงมาฮะ
บอก
มาเลยตื่นบ่น้องแดง
แม่น
เห็นรถอันเพิ่นมายกลงบ่
โดย
โอ้ปะพาอ้ายไปเบิ่งแหน่เนาะ รถเข้าได้บ่หะนาง
ได้กะ
ค่าบ่หรือว่าจังใด
แม่น
ปะพาอ้ายไปเบิ่งแหน่ ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นได้ เสาเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย สูงนี่บ่อันไหนแอวพี่น้องเนาะบ่พอดีกับแอว <laughs> ได้เอาเสือกมัดเอา ส่งนี่คือน้อยสุดเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย ปะพี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้ออยู่เฮือนน้องแดงพุ่นแหละเนาะ ใส่นาง ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย เหลียวไปก็เห็นเนาะอันนี้ เสาใหญ่เด้ซะเนาะค่าบ่นางนี่นะ
โดย ค่ะ
ถ้าว่าใส่ท่อเนาะพี่น้องเนาะมีงบไปมีดินแล้วก็ใส่ท่อพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่คักแท้นี่น้องล่ะ จักต้นนี่หะนาง จะลองนับดูหะล่ะ แม่นแม่นนับแต่พุ่นแหละมา นับดูหาหนึ่งสองหานับให้อ้ายฟังดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15ต้น
โอ้15ต้น
โดย
อีหล่าก็ฮู้จักเนาะนางเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเสา15ต้น ทางผู้ใหญ่ทางไอเตียงเพิ่นเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นสมทบมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พระพามีก็ได้เว้ากับไอเตียงแล้วเนาะเพิ่นว่าทางผู้ใหญ่ทางเพิ่น ซื้อเสาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แต่ละหลังคาเฮือนเพราะว่าผู้ใหญ่ท่านนี้เพิ่นก็สิออกแต่เสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเข้ามาเป็นดินบล็อกดินหยังก็ช่วยเข้ามาได้เด้อน้องหลาเนาะ
โดย
อยากได้อยู่บ่เฮือนดินนี่น้องหละ
อยากได้เงินดิน
ความฝันอยากได้เฮือนดินโอ
โดย้
นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ทางไอเตียงเพิ่นเอามาเซอร์ไพรส์น้องแดงตอนไอเตียงมาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ตอนน่ะ <laughs>
ปัดเฮือน
ปัดเฮือนโอ
โดย้
แบบเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าแนวใดไอซื้อเสามาให้สิบ่ โอ้ดีใจบ่ตอนเพิ่นเอาเสามาทีแรกหั้นนะ
โดย ดีใจ
โอ้เจ้าก็แล่นออกมาเบิ่งเลยบ่
โดย
อ้ายก็ดีใจนำน้องเอ๋ยเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น เมตตาสงสารเนาะได้สมทบพี่น้องเอ๋ยหรือว่าซื้อเสาเข้ามาให้น้องเพิ่นจำนวน
โดย
12ต้นเนาะล่ะเนาะ
โดย
หนา15บ่เจ้าฮู้บ่ว่าหนาหยังอันนี้ <laughs> น้องเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณน่า15บ่พี่น้องเอ้ยน่าจะแม่นเนาะ เสาบักใหญ่หนึ่ง15 ต้น ถ้าว่าอัน เฮ็ด เฉพาะเฮือนนี่ก็ประมาณ13 12นะพี่น้องเอ้ยเนาะ12 ต้น แล้วก็3 ต้นก็คือแบบเฮ็ดทางอันห้องครัวเนาะ
โดย
ถือว่าใหญ่เติบได้นี่ มีผู้ใหญ่ทางเบาเตียงเพิ่นเนาะ เดี๋ยวไอ้เลาะเบิ่งก่อนนาง คักแท้อันนี้เนาะ บักใหญ่เลยอันนี้ <laughs> เพิ่นใช้รถยกบ่ยกมาหานาง โอ้พอดีทางเข้าเฮือนน้องแดงเลยเนาะพี่น้อง
โดย แม่น
คักดีอันนี้ มีงอมคักแน่เนาะเวลาเราใส่ไม้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาอีกเจ้าอยากอันเฮ็ดเฮือนอันบ่อนใดล่ะ
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้โอ้ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องก็เอาตามความเหมาะสมเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ถือว่า ดีที่สุดแหละเนาะที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังมองเห็นพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ คักแล้วน้องเอ้ยบัดนี้ปะเข้าไปนั่งอยู่ในพู้ใช้เสื้อใหม่อ้ายซื้อมาให้น่ะบ่มีบ่ ซักอยู่บ่แหละ จากลมๆแน่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ โธ่ เอ้านางเสียงยังหาดังฮะ บ่ เจะลืมปิดปั๊มน้ำบ่
น้องเขายังสัก
เอ้าคืออันเสียงแปลกๆแท้ โอ้เสียงหม้อปั่นไฟ แม่นบ่นาง
โดย
โอ้เสียงหม้อปั่นไฟพี่น้องเอ้ย เฮาคิดว่าเสียงหยังเนาะ อันนี้โทรศัพท์ไผนี่หั่นล่ะ
สับน้อง
โทรศัพท์น้องเต็มแล้วบ่คันเต็มแล้วถอดเด้อ
โดย ยัง
ยังบ่ของเจ้าสากแล้วบ่
สักจนเต็ม
โดยปะลงมานั่งพี่ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อเสามาให้น้องมื้อนี้เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยบ่ล่ะ
โดย
โอ้ โดยดีใจนำน้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางบ่าวพามีก็ได้โอ้ได้ลมกับไอ้เตียงเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่าถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยน้องแดงเข้ามาก็ติดต่อมาได้คือเฮือนดินนี่อีหล่าอยากได้แบบเป็นทรงแบบใดน้อง
ทรงโมเดิร์น
โมเดิร์นโอ้จะเบิ่งแบบไม้ใช้หาน้อง
โดย ในนี่
โอ้นั่นนี่มีบ่แถวนี้ฮะโอ้เห็นแล้วงามบ่นาง
โดย โดยอยากได้
อยากได้แฮงบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ความฝันน้องน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากได้ ทรงโมเดิร์นเพิ่นว่า แสดงว่าเบิ่งไว้แล้วแม่นบ่โอ้
โดย
<laughs> แสดงว่าไปลักเบิ่งยามใดหาน้อง กายไปไกลมาแล้วเห็นบ่ โอ
โดยไปซื้อ้นี่ซื้อนั่นก็เห็น
เอาฮู้ว่าทรงโมเดิร์นนี่เจ้าได้ยินไผเว้าว่าทรงโมเดิร์น
เห็นผู้ใหญ่
ได้ยินผู้ใหญ่เว้า
ได้ยินผู้ใหญ่เว้าแหละย้านมันงาม
โดย เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยน้องหลาเฮาเข้ามาเนาะหล่ะเนาะ
โดย
เป็นดินบล็อกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอิฐบล็อกหรือว่าเป็นหยังก็ติดต่อมาทางบ่าวพามีได้เด้อเนาะเพราะว่าไอ้เตียงเพิ่นอันเป็นคนมีผู้ใหญ่เพิ่นออกเป็นเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าว่าเว้าพื้นคนเฮานี่ก็ได้แข้งแล้วเนาะนางเนาะ
แม่น
ได้แข้งแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยับขึ้นมายับขึ้นมาเป็นแขนเป็นปีกเป็นอันนั้นเนาะ
โดย
ก็เริ่มจากเสาก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่ว่า
โดย
น้องเพิ่นได้เสาบ้านเสาเรือน ทั้งพ่อทั้งแม่มื้อนี้บ่ได้มาเบิดมื้อเลยบ่
บ่
ค่ำบ่เพิ่นมาแต่ละมื้อหั้นล่ะ
แม่น่ะตอนแลง
แม่หั้นตอนแลง
โดย
พ่อรู้แล้วบ่ว่าได้เสานี่ โอ้แบบไอ้เตียงเพิ่นแบบมาเซอร์ไพรส์บ่
ยัง โดย
น้องแดงเพิ่นก็ยังบ่รู้เลยพี่น้องเนาะที่เบาเตียงเพิ่นเอาเสามาให้แบบมาเซอร์ไพรส์น้องแดงก็เอ้าแม่นหยังอันนี้แหละเนาะฮะเอ้าแม่นหยังแหละเนาะ
แม่น โดย
<laughs> แบบเซอร์ไพรส์ถ้าว่าเป็นบ่าวพามีก็คือสิเซอร์ไพรส์คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะคำว่าเซอร์ไพรส์แบบมันให้มันตื่นเต้นเนาะล่ะเนาะโอ้แม่จอนมามื้อแลงนี่เอ้าเข้าผิดเรือนบ่เลยหั้นเนาะ
โดย โดย
<laughs> แบบเพิ่นเห็นเสาหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งแม่น่ะไปโลกก้าบ่น้อง
โดย
รับจ้างบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ ช่วยแม่เฒ่า
ช่วยแม่เฒ่าหรือว่าแม่ของแม่เนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยน้องไปไสมื้อนี้คือเงียบแท้
น้องนะไปลิ้นแล้ว
ไปลิ้นโอ
โดย
้ให้น้องนะพยายามบอกเพิ่นเด้อน้องเด้อ
โดย
ว่าอันคือน้องเจ้าน่ะสองคนเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ชายก็
โดย
ใหญ่ส่ำนั้นแล้วก็
โดย
ช่วยเวียกช่วยหยังนี่แหละคือไม้มันสะทรายในเดินบ้านเดินเรือนก็ให้พากันทำความสะอาดน้องเอ้ยเนาะ
โดย
เจ้าเคยบอกเพิ่นอยู่บ่
ก็เคยอยู่แต่เพิ่นบ่ฟัง
บ่ฟังบ่
โดย
ก็คือแม่จอนนี่เพิ่นก็เคยบอกลูกอยู่บ่
เคยอยู่ก็บ่ฟัง
ก็บ่มีแม่คนใดดอกเนาะเนาะล่ะเนาะสิบ่บอกบ่สอนลูกเนาะ
โดย โดย
แต่ก็ลูกเพราะว่าเพิ่นก็ยังน้อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่จักสิว่าแนวใดมันก็เป็นบางคนเนาะน้องเนาะ
โดย
คือเพิ่นก็ไปลิ้นตามประสาเด็กน้อยเนาะ
โดย
แต่ก็มีแต่บอกเพิ่นว่าเฮ็ดช่วยเอื้อยแหน่เด้อว่าซี้น้องเอ้ย
โดย
เป็นไม้เป็นหยังเวียกบ้านเวียกหยังก็เฮ็ดช่วยกันเนาะ
โดย
มื้อนี้เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังหั้นล่ะ
กินกับทอดไข่
ทอดไข่ ไข่ไผซื้อมาให้
บ่าวเวียง
บ่าวเวียง โอ้โดยปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องไผรู้จักอยู่บ่
บ่าวเตียงทอง
โอ้บ่าวเตียงทองเพิ่นจำได้แซ่บบ่นาง
สุดยอด เย้
โอ้แซ่บจนเย่เลยบ่
โด ย
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าแกะฝากระป๋องอันปลากระป๋องออกมานี่กินได้เลยบ่
โดย
แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
โอ้ เบิดบ่ปองหนึ่งนาง
เบิด
ปาดโธ่กินเก่งแท้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องนี่เจ้าฮู้มีแต่ขั่วเอาบ่แต่ละเทื่อฮะ
กะขั่วอยู่
เป็นยำเป็นหยังเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
เป็นผัดเป็นยำเป็นอันนี้ได้ต้มยำนี่เคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่เคย
อันถ้าว่าน้องอยากฮู้วิธีเฮ็ดกินหาน้องเอ้ยเนาะให้เบิ่งอันโทรศัพท์เด้อเบิ่ง YouTube แหละ
โดย
เจ้าเว้าเอาได้บ่ในโทรศัพท์นะมันมีแนวเว้าอยู่เด้
โดยได้
วิธีต้มยำปลากระป๋อง
โดย
ค้นหามันสิเห็นดอกน้องเอ้ย
โดย
อันเจ้าบางเทื่อเจ้าก็เว้าว่า ปลากระป๋องทำยังไงให้อร่อย <laughs> เด้อ
โดย
มันก็เพิ่นก็สิบอกดอกว่ามันมีหลายสูตรหั้นนะเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้แต่ว่าเราสิเฮ็ดสูตรเดียวมันก็กินแล้วก็เบื่อง่าย
โดย
โดยแต่ว่าปลากระป๋องเพิ่นนี่แซ่บเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยทางบ่าวพามีก็กินเนาะปองหนึ่ง
โดย
9,000 พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเนาะ แต่ว่าซื้ออันเป็นลังเพิ่นก็ลดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นก็ให้ซิมหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่แซ่บเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย เพิ่นกินข้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย คือยาหั่น สมมุติว่าอ้ายพาเจ้านี่ไปตลาดไปซื้อยาแบบดีกินข้าวแซ่บบำรุงร่างกายนี่เจ้าจื้อบ่ยาคืออันแม่เจ้าเคยซื้อให้กินแต่ก่อนที่เรายังมีชีวิตอยู่ฮะ
จื้ออยู่แต่กระปุกมันเขาเอาไปถิ้ม
บ่อ้ายสิพาเจ้าไปร้านยาหั้นนะ แบบอ้ายพามีพาเจ้าไปแหละ เจ้าคือว่าแล้วเจ้าบ่ฮู้ชื่อเฮโมวิตแม่นบ่ บำรุงร่างกายบ่พี่น้องเนาะ ผู้FC เพิ่นผู้เป็นหมอเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าอัน รู้จักที่ว่ายาบำรุงร่างกายคือน้องเพิ่นนี่คือมื้อก่อนนี่เจ้าสิจ่อยกว่านี้เนาะล่ะเนาะ
แม่น
ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นอันได้กินอันสบายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้กินข้าวแซ่บอยู่บ่
กะบ่แซ่บบ่แซ่บดอก
บ่แซ่บปานใด
แบบข้าวก็น้อยๆเดียวหนึ่งนะกินกะ
ส่ำกำปั้นนี่เบิดบ่เทื่อหนึ่ง
บ่เบิด
ถือว่ามันเป็นนี่โดนเติบแล้วเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้เมื่อยบ่
บ่
ปกติบ่ โอ้ปกติบ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินข้าวน้อยเนาะ
โดย แม่น
เดี๋ยวมื้อหน้าเราไปตลาดแล้วอัน จั่งไปถามร้านยาเพิ่นเนาะน้องเนาะถ้าว่าอ้ายสิไปซื้ออ้ายก็ย้านบ่ถูกหั้นนะเจ้าจื้ออยู่บ่กล่องมัน
โดย โดย
บ่จื้อบ่
บ่จื่อ
เนาะแม่ๆ FC ถ้าว่าเบิ่งเนาะเอื้อยหรือว่าอ้ายถ้าว่าเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะเพิ่นรู้จักแบบยาบำรุงเนาะให้กินข้าวแซ่บเนาะน้องเนาะนอนได้หลับอยู่บ่
โดย ก็หลับอยู่
โอ้นอนนี่หลับแต่ว่ากินข้าวนี่
โดย
ส่ำกำปั้นนี่ส่ำนี่พี่น้องก็บ่เบิดส่ำไข่ไก่นี่เบิดบ่
แม่น บ่เบิด
กินน้อยเดะซะเนาะแต่ละมื้อฮะ
โดย
สิบ่จักจั่งโตน้อยฮะเนาะ <laughs> โดยก็แนะนำมาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็อยากให้น้องเพิ่นอ้วนขึ้นนะพี่น้องเอ้ยเจ้าอยากได้บ่ตัวใหญ่ส่ำอ้ายพามีนี่
โดย <laughs>
บ่
อยากได้
<laughs> โดย เอาใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะอันนี้มันน้อยโพดอันนี้นะ
โดย
มันอันจักแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนุ่งส่งนี่คือน้อยสุดแล้วก็ยังเอาอันหัดเอาเนาะหล่ะเนาะ
<laughs> โดย
พี่น้องเอ้ยอยากให้เพิ่น ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึงเนาะ
โดย
อันนี้เฮือนอันแคมทุ่งนายันลมมาแฮงแล้วมันสิพัดหั้นนะน้อง
<laughs> โดย
<laughs> เนาะพัดเอ้ามาหาน้องแดงบ่เห็นแล้วสิเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยคือว่า เว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะหล่ะเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็ถือว่าสดใสขึ้นกว่าเก่าเนาะ ที่ว่าอ้ายพามีมาหาแล้วก็หลายๆคนเนาะพี่น้อง
โดย
เที่ยวมาลิ้นมื้อนี้หลายคนอยู่บ่มามื้อนี้หั้นล่ะ
กะหลาย
โดยทางอ้ายพามีก็ มาแต่เฮือนน้องแพรวน้องหล่าเอ้ยเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าอ้ายเตียงเอาเสามาให้ก็แล่นมาหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ดีใจนำน้องเพิ่น คือน้องเพิ่นก็ดีใจสุดๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าได้เสา
โดย
เป็นของตัวเองแล้วโดยก็คลิปนี้ก็สิบ่รบกวนแล้วน้องหล่าเนาะ
โดย
อ้ายพามีก็สิขออันจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อมาแสดงความดีใจนำเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นได้เสาแล้วแล้วก็อยากสดช่วยเป็นดินบล็อกแล้วก็เป็นเหล็กเป็นหยังดินบล็อกนี่ถ้าว่ารวมเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะทาง12 10 15เสาเนาะนางเนาะ15 เสาก็ประมาณ
โดย
2,000 ก้อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮา
โดย
ก่อแต่12เสา และ3เสา และเฮายังบ่ทันก่อแล้วก็ประมาณ1,500พี่น้องเอ้ย
โดย
1,500ก้อนเนาะ สมมุติว่า 2,000 ก้อนก็ประมาณ6ล้านกีบ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มาแสดงความยินดีนำน้องหลาเฮาเนาะ
โดย
แบบยิ้มบ่หุบเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะบ่รบกวนแล้วน้องหลาเนาะสบายดีนาง
โดย สบายด
สบายดีี
บ๊ายบาย